สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฝนร้านถนัดย่างอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะฝนจะพามาแนะนำเมนูข้าวหน้าเนื้อร้านถนัดย่าง สำหรับวันนี้นะคะฝนจะพามาชมวิธีการทำข้าวหน้าเนื้อร้านถนัดย่างจะมีวัตถุดิบอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ สำหรับวัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะมีหอมหัวใหญ่ ต้นหอมญี่ปุ่นนะคะและวัตถุดิบหลักของเรานะคะก็คือเนื้อนำเข้าค่ะ เรามาเริ่มเตรียมกันเลยค่ะมาค่ะ อันดับแรกนะคะผมจะมาเตรียมต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นหอมใหญ่นะคะ มาชมเครื่องปรุงกันนะคะ ว่าเราใช้อะไรกันบ้างหนึ่งมิรินค่ะ และนี่นะคะน้ำมันงาเพื่อเพิ่มความหอมของเนื้อ และซอสผัดคิโคแมนนะท้ายนะคะ เราจะราดด้วยซอสเทริยากิป่ะเราไปชมวิธีทำกันค่ะมาค่ะ น้ำมันงาค่ะ นิดหน่อยนะคะ สาเหตุที่ร้านเรานะคะ เลือกใช้น้ำมันงานะคะ เพื่อเพิ่มความหอมความน่าทานของ อาหารของเราค่ะ เราจะต้องลงไปผัดก็คือหอมใหญ่ อย่าคนบ่อยนะคะมันจะทำให้หอมเราหัวหอมใหญ่ช้ำนะคะ ก็เดี๋ยวเรารอให้สุกนะคะ ตอนนี้ต้องบอกว่ากลิ่นหอมมากๆค่ะ เมนูเที่ยงนะคะ ใครที่ยังไม่รู้จะทานอะไรนะคะ ลองเข้ามาชิมนะคะ ข้าวหน้าเนื้อถนัดย่าง เมนูโปรดของเราค่ะ ตอนนี้นะคะต้องบอกว่า หอมใหญ่ผัดน้ำมันงานะคะ กลิ่นหอมมากๆ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็เป็นการผัดเนื้อนะคะ อันนี้เป็นเนื้อนำเข้าเกรดดีเลยนะคะ ไม่อยากให้ ให้ผัดเนื้อนานนะ ลำดับต่อมาค่ะ ซอสคิโคแมนนะคะ เติมมิรินนิดหน่อยนะคะ เพื่อเพิ่มความกลมกล่อม และสำหรับข้าว ราดซอสเทริยากินะคะ ฉ่ำๆเลยค่ะ งาขาวนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับข้าวหน้าเนื้อถนัดย่างของเรา น่าทานใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวฝนไปลองชิมให้นะคะ